คู่เอกรายการของ
ไว้เราเจอกันใหม่ครับ
ศึกยอดมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 23 เมษายน
โอเคครับ ขอบคุณครับ อ่ะเราให้ทางนู้นหน่อย
2565นะครับ
หาแสงอยู่ลองออสหาแสงอยู่
มิตรภาพที่แท้จริงลงมาก็เป็นพี่น้องกันนะบนเวทีก็ซัดกันนะครับ
โอเค
โอ้ครับผม ใช้ได้เก่งเดี๋ยวเจอกันใหม่
แล้วมองเมื่อกี้ถามกิตเพชรให้ละกิตเพชรบอกว่าตอนกลางคืนที่ราชดำเนินก็น่าจะได้สัก126อ่ะ
ได้ครับ
ใช่ไหม
ผมก็น้ำหนักผมไม่ถึงอยู่แล้ว
ก็คือ อันนี้ไฟนี้ก็อาจจะทำน้ำหนักมาแบบถือว่าเบาเบาเลยนะ
ครับตอนนี้ขอพัก กระจิตกระใจครับ
ต้องพักหัวจิตหัวใจก่อน
ครับผม
นะครับเพราะว่าเราฟอร์มเป็นไงสามฟอร์มหลังเนี่ย
สามฟอร์มก็ มาแพ้สองฟอร์มหลังเนี่ยครับแพ้
สองไฟหลัง
สามขาวกับกิจเพชรเนี่ยครับ
งั้นก็ต้องมาพักหัวจิตหัวใจกันหน่อย
ครับผมขอพัก
แล้วก็มาสู้กันใหม่
ครับผม
ยังมีโอกาสเจอกันอีกนะ
เจอกันแน่นอนครับ
ขอเตรียมใจก่อน
ไอ้นะครับ
ไปฝาก FC แรมบ้องหน่อย
วันนี้ผมขอโทษนะครับผมทำเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วนะครับโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ